วันนี้กินแกงขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
นี่
อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บอีหลออีหลี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ปุยเอาเมนูนี้มาฝากค่ะนี่เห็นไหมคะ เป็นแกงขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆเป็นแกงขี้เหล็กนะคะใส่หมูสามชั้นนะคะ นี่ เห็นไหมคะหมูสามชั้นค่ะ วันนี้เอาเมนูแกงขี้เหล็กมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ปุยไม่ได้ทำเองนะคะพอดี น้องรัก ที่เขาจะชอบส่งอาหารมาให้รับประทานนะคะมาให้กินอยู่เสมอนะคะก็เป็นคนทำมาให้แล้วก็ส่งมาให้ กินนะคะจะเป็นแกงกะทินะคะ ส่วนตัวปุยเองก็ ชอบทานแกงขี้เหล็กค่ะแต่ว่าไม่ค่อยจะ ได้กิน ได้ทาน แกงขี้เหล็กที่ใส่กะทินะคะ ปกติปุยก็เวลาปุยทำเองก็จะใส่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นแกงลาวนะคะที่ใส่ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆแต่อันนี้ก็เป็นแกงกะทินะคะแกงกะทิขี้เหล็กก็ อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะก็ไม่ค่อยจะสันทัด ในการ กินแกงกะทิขี้เหล็กสักเท่าไหร่ก็นี่ก็ จะว่าไปแล้วก็น่าจะเป็น ครั้งแรกใน รอบหลายๆปีนะคะที่ ได้ กินแกงขี้เหล็กใส่ หมูสามชั้นแล้วก็ใส่กะทิแบบนี้นะคะปกติปุ้ยก็ ไม่ค่อยจะได้ กินแกงขี้เหล็กสักเท่าไหร่เพราะว่า แกงขี้เหล็กก็จะ เป็นอะไรที่ หายากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีที่ ร้านไทยนะคะร้านเอเชียช็อปเขาก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นไม่ค่อยมีใบค่ะเป็นดอกนะคะ อยู่ในขวดในกระป๋องที่เขาต้มมาสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น ขี้เหล็กแห้งที่เขา อัด แห้งมาแล้วก็ คนไทยก็เอามาขายกันนะคะ ก็จะ ขมมากค่ะเพื่อนๆขมมาก นี่ค่ะเพื่อนๆปุ้ยก็เอาแกงขี้เหล็กแกงกะทิขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นมาฝากเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะเป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคะ แกงขี้เหล็กปุ้ยก็ไม่รู้ว่า ทำแบบไหนนะคะเดี๋ยวปุ้ยต้องไปศึกษาดูอีกทีปุ้ยทำเป็นแต่แกงขี้เหล็กลาวนะคะที่ ไม่ต้องใส่กะทิแต่ก็ไม่น่าจะต่างกันจากเท่าไหร่เราแค่เพิ่มกะทิเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคะ ใครอยากรับประทานก็ ใครอยากกินอยากรับประทานอยากทานกับเจ๊ปุยก็ตักข้าวรอกันเลยนะคะนี่ค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะใครยังไม่มีเมนูก็ไปจับจ่ายตลาด ได้เลยค่ะนี่ค่ะแกงขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้นนะคะ คลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจเจ๊ปุยเสมอมานะคะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ